น้อง Elysia มาแล้วนะครับ โอ้ waifu ในดวงใจ มาในชุด maid ด้วยนะครับ เป็น waifu ของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย เป็นสาวที่แม้ลงหลุมไปแล้วก็ยังขุดมาขายของได้เรื่อยๆ จนถึงตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้อง Elysia นะครับ ในร่าง maid Miss Pink Elf นะครับ มาในชุด costume ชุด maid ของนางนะครับ ถือเค้กมาให้เจ้านายอย่างเราได้กินกัน มีร่าง costume มาก่อนร่างหลักอีกนะครับ ของค่าย Apex Toy นะครับโทนกล่องเรียกว่าสวยเรียบๆดูงดงามดีนะครับ นี่หน้าตากล่อง กล่องผมบุบครับ เสียใจมากกล่องบุบ แต่อันนี้รู้สึกประทับใจร้านดีครับ พอดีร้านที่ผม pre อ่ะพอกล่องบุบอ่ะเขาลดราคาให้ด้วย แล้วแบบรู้สึกดีใจมาก ชื่อร้านเทพ Hobby and Toy นะครับ pre ร้านนี้ตั้งแต่สะสมแรกๆเลย ตัวแรกๆของผมก็จะมีอ่าน้องเคียน่าร่าง Hatcher of the Void นะครับ ตัวนั้นก็ pre จากร้านนี้เหมือนกัน บริการดีครับ เดี๋ยวมาแกะดูความงดงามของนางแล้วกันนะครับ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหน เดี๋ยวขอแกะสักครู่นะครับ
B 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 pizza pizza summer beach barbecue Chicken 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 wings all my love.
สวยงาม สวยงามกับสมที่การรอคอยจริงๆนะครับ น่ารักและสวยงามมากครับ waifu No หนึ่งในดวงใจในชุด maid สีชมพูนะครับ <sighs> สวยงามจริงๆ งามแต่เรา อย่างที่หลายๆคนรู้กันว่างานของค่าย APEX เนี่ยทำออกมาได้ตรงปกและสวยงามราคาย่อมเยาดีครับ เพราะปกติค่ายนี้จะทำพวกตัวละครจากเกมและ Anime ค่อนข้างเยอะ และเรียกว่ารายละเอียด detail การเก็บงานค่อนข้างดี มาดูหน้านางกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ หน้านางแน่นอน สวยตรงทั้งในปกที่โปรโมทและก็ในเกมเลยล่ะครับ ในตาสีฟ้าครามลูกตาสีชมพูนะครับ ปากมีการยิ้มแบบโหรอยยิ้มสวยมาก รอยยิ้มนางสวยจริงๆครับ ยิ้มทีใจละลายอ่ะ สีผิวบริเวณใบหน้าแล้วก็ทั้งตัวเนี่ยทำออกมาได้สวยโอเคดีครับ สีดูนวลมีชีวิตชีวาดี ผมนะครับแน่นอนผมนางนี่เป็นจุดเด่นไฮไลท์เลย ผมสีชมพูนะครับ มีการปล่อยไปผมลงมาช่วงหน้านะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี่ก็คือมัด ponytail ต่ำนะครับ เป็น ponytail ต่ำปล่อยยาวสลวยสวยชิงวับมากเลยครับ ผมนางนี่โคตรยาวและสวยจริงๆนะครับ มีการไล่โทนสีชมพูบ้างขาวบ้างปนๆกันไปนะครับนางใส่ที่คาดผมของ maid นะครับ สีขาวแล้วก็มีเขาด้วยนะครับ น่าจะเขาพี่เมย์ขโมยมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่เหมือนเขาของเคียน่ามากกว่านะครับ เคียน่าร่าง Hatcher of Redemption นะครับ นางจะมีไอ้ดำๆเนี่ยอยู่บนหัวสองข้างนะครับ คล้ายๆเนาะ แต่นางน่าจะอยากได้เขาพี่เมย์มากกว่านะครับ ที่มัดผมนะครับก็จะเป็นที่มัดผมสีขาวอันใหญ่ๆนะครับ น่ารัก แล้วก็บวกกับมีดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบใสๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ มีผีเสื้อ สองสาม ตัวนะครับ เกาะไว้ที่ดอกอีกทีนึง detail โคตรดีเลยครับ เพิ่งสังเกต detail ว่าที่ costume นางเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก มีดอกไม้ประดับประดาอะไรเต็มมากเลยนะครับ ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยด้วย อย่างที่ชุด maid นางเนี่ยครับเรียกว่าเปิดบนโชว์แบบเบิ่มเบิ่มบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยอะโคตรใหญ่ครับนาง และก็ยังมีดอกกุหลาบนะครับใสๆเนี่ยประดับอยู่ที่นมนางอีกทีนึงด้วยนะ ผีเสื้อก็เกาะตามตัวนะครับหลายๆจุดเลยเนาะตามดอกไม้ตามอะไรเงี้ยตามชุด แล้วก็มีสร้อยคอเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นชุด maid ที่แบบว่าเปิดโชว์เอวด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของชุด maid อะนะที่แบบว่ามันตัดเปิดโชว์เอวขาวๆนวลๆของนางให้โชว์แบบเน้นๆเลยสองข้างเลยนะ ชุด maid นางนี่ก็จะเป็นผ้าสีขาวตัดสีดำออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับเขาเรียกสีอะไรนะ สีกากีหรือเปล่าไม่ใช่สิสีกรมธาตุเออมันจะออกสีอย่างนั้นหน่อย มันไม่ได้แบบดำเพียวๆอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็น mini skirt maid กระโปรงสั้นๆนะครับ มือซ้ายจับจีบกระโปรงส่วนมือขวาก็ถือเค้กมาเสิร์ฟเรานะครับ เป็น shortcake สตรอเบอรี่น่าทานมากจริงๆ อยากทานคนเสิร์ฟด้วยเหมือนกัน ขานางก็เรียกว่าขาวสวยยาวเรียวเดินมาเสิร์ฟเค้กให้เราเลยนะครับ ใส่ stocking สีขาวนะครับ พร้อมกับรองเท้าแตะส้นสูงสีดำเดินมาเสิร์ฟเค้กให้กับเราด้วยนะครับ ที่รองเท้านางก็มีผีเสื้อสีทองเกาะอีกทีนึงด้วยนะครับ รายละเอียด detail เยอะมาก แต่เสียดายครับ นางใส่เหมือน panty สีดำนะ แต่คือแบบว่าเหมือน panty มันสูงๆไปหน่อยอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนกางเกง bloomer หรือเปล่าแต่คือมันเป็น panty สีดำอะครับแต่มันคือแบบไม่เห็นพวกช่วงเนื้อส่วนบนของช่วงเอวถึงหน้าท้องอะไรเลยไงก็เลยไม่รู้ว่านางอ่ะใส่ panty หรือว่าใส่ bloomer กันแน่ แล้วมันก็เป็นลายเรียบๆครับผมก็นึกว่านางจะใส่ลายลูกไม้เซ็กซี่เซ็กซี่อีกนิดนึงเสียดายนะครับถ้าเป็น panty ก็เป็น panty ที่ค่อนข้างสูงมากครับแล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องประดับนะครับเป็นมาให้อีกทีนึงเหมือนอยู่ใน maid cafe เลยนะครับนี่มีกระถางต้นไม้ด้วยกระถางต้นไม้ก็มีไอตัวอะไรเหลืองๆอยู่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคล้ายๆไอตัวเนี่ยที่เป็นมีแมวบ่อยๆที่แบบว่า หน้าแดงๆอะครับไอตัวสีฟ้าๆเออมันคือตัวนี้เลยแต่แค่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับเกาะอยู่ในกระถางต้นไม้นะครับซ้ายนี่ก็จะมีป้าย maid cafe นะครับเป็นป้าย maid cafe ที่ไม่มีเมนูอะไรเลยมีแค่รูปนางทำโมเอโมเอคิวให้แค่นั้นเองนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นลายไม้นะครับเหมือนใน Anime บ่อยๆเนาะลายไม้ก็คือเป็นร่องเลยนะครับเนี่ยร่องลึกด้วยนะไม่ได้แบบ เนี่ย แต่นี้ระวังนิดนึงนะครับพอดีว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยฐานใส่ยากมากเท้ากับฐานนี่คือใส่ยากมากอันนี้ผมกดลงไม่สนิทด้วยนะก็ไม่อยากกดลงกว่านี้กลัวมันหักนะครับแน่นอนหลายๆคนน่าจะกลัวหักเหมือนผมเหมือนกันนะครับเป็นคุณ maid ไม่พอนะครับมีของแถมมาให้ด้วยงานสวยแล้วยังมีของแถมมาให้ด้วยนะครับมันจะเป็นอ่าที่รองแก้วเนาะเป็นที่รองแก้วสีชมพูนะครับมีขอบยางสีชมพูนะครับเนี่ยอันนี้ถอดได้ด้วยนะขอบยางเนี่ยแล้วก็มีรูปนางนะครับรูปนางก็แน่นอนทำท่าโมเอโมคิวรูปหัวใจใจละลายเลยครับเป็นรูป anime art ที่น่ารักมากเลยครับนอกจากนี้มันยังมีข้างในยังมีเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะของเล่นตอนเด็กๆที่แบบว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยร่วงลงมาแล้วเนี่ยเหมือนแบบกากเพชรที่แบบใส่ในน้ำแล้วมันจะร่วงลงมาสวยๆครับเอออันนี้สวยมากเลยนะดีนะอารมณ์ประมาณนี้ครับสวยนะสวยมากจริงๆนะครับเนี่ยเป็นของแถมที่ดีเลยล่ะใช้วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับเรียกว่าสวยงามไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่พีนางมานะและคิดว่าก็เดี๋ยวน่าจะมีนางออกมาอีกเรื่อยๆด้วยรอร่าง Hatcher of Humanity อยู่นะครับที่จริงผมก็อยากเก็บสิบสามวีรชนให้ครบๆกันไปเลยนะอยากเห็นมากเอาแค่ร่างหลักออกมาก็พอครับชุด costume อะไรไว้ที่หลังก็ได้ขอร่างหลักออกมาก็พอนะอยากเก็บร่างหลักมากเป็น Hatcher ที่มาทีหลังนะครับแต่มี figure ก่อนน้องโบรเนียนะครับโบรเนียร่าง Hatcher of Reason ยังไม่มี figure ออกมาเลยแบบโหเสียดายมากแต่ว่ามีประกาศทำร่าง อี เอ็กซ์ Wing แล้วล่ะร่างโบเนียเนจังตันโตนะครับสาวรัสเซียเบิ่มๆเลยนะครับและก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะมี trio สามสาวในร่างล่าสุดออกมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามสาวร่างล่าสุดนี่ถือว่าเท่มากเลยนะ detail สวยจริงๆครับใครไม่ได้พีมาก็ลองไปหาตั้งรับกันได้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวอะไรสาวคนไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ